หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังวางแผนที่จะเดินทางมายังประเทศสหรัฐอเมริกา สายการบินที่อัปเดตเดินทางกลับช่วงเดือนมีนา 2564 นี้มีทั้งหมด 8 สายการบินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ Do it with Waew อีกแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นที่จะไปฟังคลิปนะคะ กดไลค์กดติดตามเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องนะจ๊ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังวางแผนที่จะเดินทางมายังประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเหตุผลเยี่ยมแฟน หาเพื่อน หาญาติ เยี่ยมญาติ ทำธุรกิจมาเรียนหรือติดต่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าลืมว่าตอนนี้มีการกักตัวยังมีการกักตัวอยู่นะคะ หากคุณบินกลับมาประเทศไทย และถ้าคุณกำลังมองหาตั๋วเพื่อที่จะจองตั๋วเครื่องบินนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ ก็จองตั๋วเครื่องบินแบบไปกลับ เพราะว่า 1 ราคาถูกกว่านะคะ แล้วก็ 2 การมีตั๋วบินไปกลับเนี่ยจะทำให้การพิจารณาของตม.แล้วก็สายการบินตอนที่เราเช็คอินเนี่ยจะทำให้เราผ่านตม.ง่ายขึ้น เราเลยทำคลิปนี้มา เพื่อให้หลายๆคนได้พิจารณาสายการบินนะคะว่า มีสายการบินอะไรบ้างที่เข้าร่วมกับรัฐบาลแล้วก็จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ สายการบินที่อัปเดตเดินทางกลับช่วงเดือนมีนา 2564 นี้มีทั้งหมด 8 สายการบินด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า 8 สายการบินที่เข้าร่วมโครงการพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขวันเดินทางอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกับสายการบินที่ 1 เลยค่ะ สายการบินที่ 1 เนี่ยก็จะเป็นกาตาร์แอร์เวย์นะคะ แน่นอนว่าสายการบินเนี้ยจริงๆอ่ะในใจแววอยากแนะนำเพราะว่าแววบินกับสายการบินนี้แล้วรู้สึกประทับใจมากนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าบริการอาหารเป็นยังไงก็ดูลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะคะ แค่ความคิดส่วนตัวแนะนำเป็นพิเศษค่ะ โอเค สายการบินกาตาร์แอร์เวย์เนี่ยเปลี่ยนเครื่องที่ไหน เปลี่ยนเครื่องที่กาตาร์ค่ะ กาตาร์เนี่ยเขาจะมี วันเดินทางนะคะ คือวันที่ 3 มีนาคม ให้โควต้าตั้ง 115 คนนะคะ แล้วก็ มาถึงเมืองไทยวันที่ 5 เวลา 6 โมงเช้า 59 นาทีค่ะ โอเค ต่อมานะคะ มาดูสายการบินที่ 2 ค่ะ สายการบินที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นสายการบินคาที่แปซิฟิกจริงๆ อันนี้ก็อยากแนะนำนะคะ แต่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์ แต่แววอะอยากจองเหมือนกันตอนมาตอนแรก แต่แบบว่าสายการบินเนี่ยเขาไม่มีเที่ยวบินมาลงที่สนามบินที่แววจะลงนะคะ โอเค มาดูกันว่าคาที่แปซิฟิกเนี่ยออกเดินทางวันที่ 9 มีนาคมค่ะ แล้วก็ให้โควต้า 100 ท่านค่ะ ออกแล้วก็มาถึงเมืองไทยวันที่ 11 มีนาคมเวลา 14:05 นาทีค่ะ ก็ตามด้วยสายการบินที่ 3 นะคะ สายการบินที่ 3 จะเป็น Etihad Airways ค่ะ ตัวนี้จะไว้เปลี่ยนเครื่องที่เอมิเรตนะคะ ออกเดินทางวันที่ 15 มีนาคมโควต้า 100 คนเช่นกัน แล้วก็มาถึงเมืองไทยคือวันที่ 16 มีนาคมตอนเที่ยง 15 นาทีค่ะ และสายการบินถัดมาเลยคือสายการบินที่เท่าไหร่ค่ะสายการบินที่ 4 นะคะ ก็คือ All Nippon Airways ค่ะ แวะเปลี่ยนเครื่องที่ญี่ปุ่น ตัวนี้มีผู้ชมทางบ้านของแววก็บินกับ สายการบิน All Nippon นะคะ เขาก็บอกว่าการบริการอะไรดี แล้วก็ราคาไม่ค่อยแรงนะคะ ก็คือว่าราคาดี อันนี้ก็ เก็บไว้พิจารณาได้เหมือนกันนะคะ ออกเดินทางวันที่ 18 มีนาคมค่ะ โควต้า 100 เหมือนกัน แล้วก็มาถึงวันที่ 19 มีนาคม เวลา 5 ทุ่ม 55 นาทีค่ะ และสายการบินถัดมาคือสายการบิน Japan Airways นะคะ ตัวนี้แวะเปลี่ยนเครื่องที่ญี่ปุ่นแน่นอนค่ะ ออกเดินทางวันที่ 19 มีนาคมจำนวน 100 ท่าน แล้วก็มาถึงคือวันที่ 20 มีนาคมนะคะ 5 ทุ่ม 35 นาทีค่ะ สายการบินต่อมาคือสายการบินที่ 6 แล้วนะคะ ก็คือเอเชียนานะคะ จะแวะเปลี่ยนเครื่องที่เกาหลี อันนี้เอเชียนาเนี่ยแววไม่ค่อยได้ยิน คนเดินทางสักเท่าไหร่ ถ้าใครเคยเดินทางสายการบินนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่าการบริการอาหารแล้วก็ เครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เผื่อจะได้เป็นทางเลือกให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะ เดี๋ยวคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะคะ สายการบินเอเชียนาเนี่ยเขาจะแวะเปลี่ยนเครื่องที่เกาหลีใต้เช่นกันค่ะ ออกเดินทางเนี่ย2วัน คือวันแรกเขาจะมีเที่ยวออกเดินทาง 23 กับ 24 มีนานะคะ โควต้า 100 คน แล้วก็มาถึงไทยใน 25 มีนาตอน 5 ทุ่ม 5 นาทีเด้อ และก็ สายการบินที่ 7 ค่ะ อันนี้คือ 5 ดาวเลยนะคะ ก็คือ Emirates ค่ะ Emirates เนี่ย จะเปลี่ยนเครื่องที่ Emirates อยู่แล้วแน่นอนออกเดินทางวันที่ 24 มีนาคม 100 ท่าน แล้วก็มันถึง 26 มีนาคมนะคะ ตอนเที่ยง วัน 5 นาทีจ้ะ และสายการบินสุดท้ายเลยนะคะ ที่เข้าร่วมก็คือ Korean Airways ค่ะ แวะเปลี่ยนเครื่องที่เกาหลีใต้ ออกเดินทางเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมจนถึง 29 นะคะ 100 ท่านเช่นกัน แล้วก็มาถึงไทยวันที่ 30 มีนาคมตอน 5 ทุ่ม 20 นาทีนะคะ โอเค ครบ 8 สายการบินแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า เวลาออกราคาเท่าไหร่นะคะ แววจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เนี่ยเพื่อไปอ่านรายละเอียด ราคาวันเวลาเปลี่ยนเครื่องนะคะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับสายการบินทั้ง 8 สายการบินนี้ได้เลย และขอย้ำอีกทีนะคะว่านี่คือข้อมูลอัปเดตจาก เว็บไซต์สถานทูตไทยณกรุงวอชิงตันนะคะ ประจำสหรัฐอเมริกา ออกเดินทางจากอเมริกามาไทยกลับไทยเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับท่านให้กับคนที่ท่านรู้จักหรือคนที่ท่านรักนะคะ แชร์คลิปนี้ไปให้พวกเขานะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย